มีอะไรหรือเปล่าครับ หรือว่า ผมเซ็นผิดตรงไหน
ไม่ผิดครับ
เอกสารเซ็นเรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยครับคุณหนึ่ง
นี่ค่ะ
ขอบคุณที่เข้าร่วมประมูลครั้งนี้นะครับ ฝากดูแลบ้านของผมด้วยนะครับ
ค่ะท่านเจ้าสัว ทุกอย่างที่อยู่ในมือของทาทองจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเสมอค่ะ
โอ้ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญ
ของขวัญ ของขวัญอะไรครับ
วันนี้เป็นวันเกิดฉันนะคะ บ้านท่านเจ้าสัวเป็นของขวัญชิ้นแรกของฉันในปีนี้ ขอบคุณที่ตัดสินใจเลือกวรรณจักรกรุ๊ปให้ชนะการประมูลค่ะ
คุณหนึ่งสมควรได้รับมันอยู่แล้วครับ ยังไงก็ Happy Birthday นะครับ ขอให้คุณหนึ่งมีความสุขมากๆ
ขอบคุณค่ะ ป่านนี้สองกับน้องเล็กคงกำลังรอให้ฉันไปฉลองวันเกิดอยู่นะคะ เอ่อ
คุณภูมิเรศ ขอถามอะไรหน่อยครับ เมื่อครู่ผมเห็นนามสกุลของคุณภูมิเรศ เหมือนกับ นามสกุลของใครคนหนึ่ง ที่ผมเคยรู้จัก
แล้วครับ
ไม่ทราบว่าคุณภูมิเรศ รู้จักกับคุณพงษ์พมรชัยหรือเปล่าครับ
รู้จักดีเลยแหละครับ คุณพงษ์พมรชัย เป็นพ่อของผมเองครับ
คุณภูมิเรศ เป็นลูกชายคุณพงษ์เหรอครับ
ทำไมอาต้องตกใจขนาดนั้นด้วยคะ
นี่แปลว่าคุณหนึ่งทราบเรื่องนี้อยู่ก่อนแล้วเหรอครับ ว่าคุณภูมิเรศเป็นลูกชายคุณพงษ์
ใช่ค่ะ สองกับน้องเล็กก็ทราบค่ะ
ฮะ
เมื่อก่อน ตอนที่ผมอยู่บ้านเก่า คุณอาเองก็เคยไปหาพ่อผมที่บ้าน กับพ่อของคุณหนึ่งอยู่บ่อยๆแต่ว่าตอนนั้นผมเด็กมากโตมาคุณอาก็เลยจำผมไม่ได้มั้งครับ แต่ผมจำคุณอาได้แม่นนะครับ